วันนี้มีโอกาสมา Update Stock นะครับกับรถครอบครัว PPV ของค่าย ISUZU นะครับกับ ISUZU MU-X นั่นเองนะครับวันนี้จัดมา 6 คันนะครับมีทั้งตัวธรรมดา ตัว Navi นะครับตัวแต่งหล่อนะตัวโหดก็มีนะ 3,000 ขับ 2 Ultimate แล้วก็ 3,000 ขับ 4 Ultimate สีเทาคันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้คาร์นะครับ วันนี้อยู่กันที่ SP Center Car ขงเบ้งนะครับ สาขา2นะครับถือโอกาสมา Update Stock นะครับสำหรับตัวรถ PPV นะครับหรือ SUV รถครอบครัวของค่าย ISUZU นั่นเอง นะครับวันนี้ผมมี 6 คันนะครับเป็นตัวเลือกนะเผื่อพี่ๆสนใจคันไหนมีคันไหนถูกต้องตาตรงใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์นะครับ 0965355153 หรือว่าใต้คลิปวิดีโอนะครับจะมีลิงก์ add ไลน์นะครับแล้วก็พวกรายละเอียดโปรโมชั่นให้นะครับพี่กดเข้าไปแล้วสามารถกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันทางไลน์ได้นะครับ ตัวรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับเสรีไทย 64 นะครับ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็เรามีบริการออกรถทั่วให้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศประกันเครื่องเกียร์แล้วก็มีส่งรถให้ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตเริ่มจากคันแรกนะสีเทาคันนี้นะครับเคยรีวิวแยกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับคันนี้คือ 3.0 Ultimate 3.0 Ultimate 4WD นะคันนี้ของครบเลยนะครับรถเป็นปี 2021 นะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะเลขไมล์หลักหมื่นปี 2021 Ultimate ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะถ้าเป็น 4 wheel นะครับวันนี้มี 2 คันมันมีสีดำสีดำเนี่ยขับ 2 คันนี้ขับ 4 คันนี้ขับ 4 นะครับราคาเสนอขายอยู่ที่ 185,000 บาท นะครับป้ายแดงอยู่ประมาณ1.5 ล้านนะครับก็ประหยัดไปประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับแล้วไม่ต้องดาวน์ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 18,000 บาทเท่านั้น คันนี้ของครบยังไงนะครับได้ล้อแม็กได้ยางโตโยนะครับแล้วก็ช่วงล่างคันนี้นะครับเจ้าของเดิมเขาไปจัด Profender มา เขาไปจัด Profender มาทั้งชุดเลยครับเป็น sub tank นะครับทั้งหน้าทั้งหลัง ทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับแล้วก็คือภายในสวยมากคันนี้ ภายในสวยมากสีด้านนอกตัวรถก็สวย นะครับที่ผมถือกระดาษอันนี้ไม่ใช่อะไรนะผมจำราคาไม่ได้รถเยอะมากนะครับพวงมาลัยตัวนี้ได้เป็น multifunction นะครับมี cruise control นะมีล็อกความเร็วให้มีเกียร์ paddle shift นะครับไฟหน้าออโต้นะครับหน้าจอเนี่ยเป็น touch screen Navi นะครับตัวระบบแอร์เนี่ยเป็นอัตโนมัติ นะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับมันก็จะมี traction control ช่วยชะลอลงทางลาดชัน นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold รวมถึงตรงนี้นะครับจะเป็นโหมดการขับขี่นะ 2 high 4 high แล้วก็ 4 low คือ MU-X โฉมเนี้ยเขาผลิตออกมาค่อนข้างดีนะครับพวกวัสดุอะไรต่างๆสวยนะแล้วก็ตัวเบาะเขาใช้เป็นเบาะตัว Coolmax นะเขาใช้เป็นเบาะตัว Coolmax เบาะตัวนี้นะครับมันจะ ระบายความร้อนได้ดีมากๆระบายความร้อนได้ดีมากๆและคันนี้สวยหมดเลย สวยหมดเลยนะ185,000 บาทผมมองว่าไม่แพงพี่ถ้าหารถไม่ได้นะกับของครบๆนะ Profender ทั้งชุดที่ไอชุด Profender นี่ก็ล่อไปครึ่งแสนละ นะครับล้อมงล้อแม็กอะไรอีกนะครับคุ้มพี่ซื้อไปแบบไม่ต้องทำอะไรเลยแหละฟรีดาวน์ผ่อน 18,000พี่เอาไปขับหล่อๆเลย เนี่ยพี่เอาไปขับหล่อๆเลยช่วงลงช่วงล่างคือเดิมดีหมดฝาท้ายไฟฟ้านะครับอันนี้คือ 3.0 Ultimate สีเทานะครับ 185,000 บาทนะครับก็เป็นรถทางเลือกนะเป็นรถที่เป็น 4 wheel นั่นเอง นะครับคันนี้นะน่าสนใจนะแล้วก็คันสีดำนะครับคันนี้ก็ 3.0 Ultimate เช่นกันรถปีเดียวกันปี 21 แต่ว่าตัวนี้ เป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับ พวกด้านหน้าเขานะจะมีเซ็นเซอร์มาอยู่แล้ว4จุดด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์มา4จุด นะครับมีตัวรู้สึกจะมีตัว blind spot มาด้วยมั้ง MU-X โฉมนี้นะล้อแม็กได้เป็นขอบ 20 เดิมโรงงาน ขอบ 20 เดิมโรงงานช่วงล่างเดิมเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่ชุดหนึ่งก่อนส่งมอบนะครับเติมน้ำมันให้นะครับ 1,000 บาททุกคัน ภายในเป็นสีเดียวกันกับคันเมื่อสักครู่นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมีตัว cruise control ให้ นะคันนี้ไมล์น่าจะอยู่ประมาณ 80,000 นะถ้าจำไม่ผิดหน้าจอ navi นะครับแอร์เป็นเปียโนเหมือนกัน แอร์เป็นเปียโนเหมือนกันเกียร์เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้มันจะไม่มีตัวที่เข้าเกียร์ 4 เห็นปะเพราะว่าตัวนี้มันคือขับ2ขับ2นะครับกระจกหน้าก็จะเป็นตัดแสงออโต้นะครับมันจะมีกล้องเพราะว่าตัวนี้มันมี Adaptive Cruise Control ด้วย นะครับจับความเร็วตามคันหน้า ลักษณะตัวเบาะสีตัวเบาะเหมือนกันนะครับใช้เบาะ Coolmax เหมือนกัน คันนี้ 995,000 บาท 995,000 บาทที่กับ ISUZU MU-X นะครับ 3.0 Ultimate นะครับพี่ดูดิสวยขนาดเนี้ย สวยขนาดเนี้ย นะครับพี่จองได้เลยนะครับผ่อนเพียง 17,000 นะครับนั้นไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยก็ได้นะครับประวัติเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์แน่นอนนะครับผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นปี 2021 นะครับคันนี้คือ 3.0 ขับ 2 คันนี้คือ 3.0 ขับ 2 นะครับกับ ISUZU MU-X 3.0 Ultimate นะครับคันถัดมานี้ราคาก็จะย่อมเยาวลง นะครับคันนี้คือ 1.9 นะ 1.9 ตัว DA DVD นะครับปี 2018 ปี 2018 นะครับตัวรถคันนี้ก็ตกแต่งมาแล้วพอกรุบกริบรถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ นะตัวนี้ก็ราคาเสนอขาย 715,000 บาท 715,000 บาทนะครับตัวนี้เป็น 1.9 นะครับก็มีการลงล้อแม็กนะใส่ยางโตโยมาให้นิตโตะอะไรมาให้เรียบร้อยช่วงล่างเดิมยางใหม่ ช่วงล่างเดิมยางใหม่นะครับตัวรถทุกคันนะครับเรารับประกันโครงสร้างให้ลูกค้านะครับไม่ต้องห่วงเลยกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น standard รถเพิ่งซื้อเข้ามาเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับเราก็ต้องทำสปา เก็บงานถ่ายของเหลวให้ลูกค้าภาษีพรบเราก็ต่อให้หมด นะครับ นะดูเป็นไง มี cruise control และภายในสวย ภายในสวยนะครับแอร์เป็น manual เกียร์เป็นอัตโนมัติมี Tiptronic บวกลบให้นะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นสีเบจ นะครับหลังคานะครับมีจอแล้วคือโฉมเนี้ยมันยังมีจออยู่นะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหม่ที่เป็น Ultimate หรือว่า Elegant อะไรพวกเนี้ย มันจะไม่มีไม่ใช่ Elegant สิ Active อะไรพวกนี้มันจะไม่มีจอละ นะครับ พวกที่มีจอมันยังจะเป็นโฉมนี้อยู่นะ เป็นโฉมแบบโฉมสุดท้ายนะ ก่อนจะ minor change นะครับ แล้วคันสีเทาคันนี้คือ 1.9 CD 1.9 CD คันนี้เลขไมล์50,000 คันนี้เลขไมล์50,000นะครับ ราคาเสนอขายก็675,000 บาท 675,000 บาท ไมล์50,000 อันนี้คือตัวเริ่มต้นเลย อันนี้คือตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ภายในได้เป็นเบาะผ้าอยู่เลยคันนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะครับที่ไม่ได้เน้นออปชันนะเรื่องการใช้งานเพราะว่าระบบมันไม่ได้ซับซ้อนเลยนะครับ ทุกอย่างมันจะเป็นอนาล็อกหมด นะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแต่พับมือ หน้าจอก็เป็น CD ธรรมดานะครับแอร์เป็น manual เนี่ยใช้ง่าย นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวเบาะก็ได้เป็นเบาะผ้า นะครับ คืออันนี้เหมาะกับผู้ใหญ่มากๆนะเหมาะกับผู้ใหญ่ นะครับรถได้ไมล์น้อยและโครงสร้างสวยด้วยคันนี้ โครงสร้างสวยด้วยคันนี้นะครับ สวยแบบเดิมโรงงานเลยนะครับ ไมล์55,000กิโลมั้งคันนี้นะ675,000 บาท 675,000 บาทนะครับ แล้วก็ คันนี้ สองคันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโฉมเดียวกันนะครับ จะเป็นตัว 3.0 เอา3.0 DVD Navi พูดผิดขออภัยนะครับ 3.0 DVD Navi นะครับ เป็นรถล็อตที่ปลดเข้ามา เราได้มา 5 คันนะ แต่ที่อื่นบางทีก็ได้ 10 คันเนาะ แล้วแต่ นะครับ ของเรามันมีเยอะแล้วไง MU-X นะครับ เราก็ไม่ได้เอาเข้ามาเยอะ ก็ขายไปน่าจะเหลือประมาณ 2 คัน คันนี้แหละ 3.0 นะครับ Navi นะครับ เป็นตัว 3,000 ออโต้ขับ 2 นะครับ ราคาเสนอขายทั้งคู่ก็คือ 715,000 บาท 715,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า คือถ้าเรื่องการใช้งานนะค่อนข้างครบ ถ้าใช้ MU-X นะ คือถ้าใครเป็นคนที่ขับรถเร็ว หรือว่าเป็นคนที่ชอบขับทางไกลๆ นะครับ แล้วต้องการอัตราเร่งแบบถึงๆอ่ะ ก็แนะนำให้ใช้ 3.0 นะครับ นะมันจะคือรอบมันจะดีกว่ากำลังมันเหลือนะ หน้าจอ Navi Air Auto นะภายในทั้ง 2 คันเป็นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีจอกลางให้ ตัวนี้มีจอกลางให้เรียบร้อย นะครับ นะ715,000 บาทครับที่ใครสนใจนะครับ กับเจ้าตัว ISUZU MU-X นะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้ ครบและคุ้มมากนะ715 นะครับ คันนี้ก็ 715 นะครับ ตัวนี้ก็ 715 แล้วก็คันนี้ 67 675 นะ คันนี้ 675 นะครับ คันนี้ 715 เหมือนกัน 715 เหมือนกัน นะครับ นะแล้วก็คันสีดำคันนี้เป็น 3,000 ขับ 2 นะ Ultimate นะครับ 995,000 บาทนะครับ แล้วก็คันสุดท้ายซ้ายมือสุดนะครับ 3.0 Ultimate 4WD นะคันนี้ 185,000 บาทนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลผมบอกเลยว่าคุ้มจัด คุ้มจัดนะครับ กับตัวรถครอบครัวที่เรามาอัปเดตกันวันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรได้เลย 096 535 5153 รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีเสรีไทย 64 ครับ SP Center Car ขงเบ้งสาขา2นะครับ โทรตามเบอร์ของผมได้เลย 096 535 5153 นะครับ ใต้คลิปวิดีโอมีโปรโมชั่นรายละเอียดและลิงก์แอดไลน์พูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมสนใจคันไหนก็กดเข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณครับ